กราบเรียนพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยอิมพีเรียนทั่วประเทศและทั่วโลกที่เคารพครับ ผมต้องกราบเรียนนะครับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มันเป็นประวัติศาสตร์ครับ ที่จริงนี่ผมอยากให้เป็นประวัติศาสตร์ที่งดงามนะครับ แต่น่าเสียดายนะครับคำวินิจฉัยฉบับนี้ รวมทั้งคำวินิจฉัยที่มาของสวเนี่ย แทนที่จะเป็นประวัติศาสตร์ที่งดงามแทนที่จะเป็นประวัติศาสตร์ที่สร้างความเจริญรุ่งเรืองแข็งแกร่งมั่งคั่งให้ประเทศไทยกลับกลายเป็นประวัติศาสตร์ที่อัปยศแล้วก็ทำให้ความก้าวหน้าของประเทศไทยถดถอยไปจนไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะกลับคืนมาได้ครับ นี่เป็นความเห็นส่วนตัวผมนะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยผมก็มีความจำเป็นในการที่จะลงสู่รายละเอียดบางประการเพื่อกราบเรียนพี่น้องนะครับให้เห็นว่า โดยเนื้อหาเนี่ยในความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยคำวินิจฉัยฉบับนี้ของศาลรัฐธรรมนูญเป็นคำวินิจฉัย ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญครับ คือตั้งแต่ปี สองสี่เจ็ดหก เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะฮะมันแปดสิบกว่าปีแล้วมีรัฐบาลชุดแล้วชุดเล่าชุดแล้วชุดเล่า ปรากฏว่าลองกลับไปทบทวนดูสิครับ ตั้งแต่ สองสี่เจ็ดหก เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี่นะครับมีรัฐบาลชุดต่างๆ ออกเป็นพรบก็ดีออกเป็นพลกก็ดีกู้เงินโดยเงินเนี่ยไม่ได้ส่งคลังนะฮะ ไม่ได้ส่งคลังไม่ได้เป็นเงินแผ่นดิน มีทั้งหมดเนี่ยสามสิบหกครั้งครับศาลรัฐธรรมนูญคุณรู้หรือเปล่าครับ นั่นแปลว่าทำได้ฮะเขาทำกันมาสามสิบหกครั้ง และของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ออกเป็นทั้งพรบด้วยและพลกด้วย นะครับ ทางพรรคเพื่อพรรคพลังประชาชนในสมัยนู้นพรรคเพื่อไทยมั้งครับยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ นะครับถ้อยคำตัวอักษรตรงกันแทบจะทุกประการมีถ้อยคำที่เกี่ยวข้องกับจุดประสงค์หรือโครงการไม่เหมือนกันเท่านั้นเองนอกนั้นเหมือนกันทุกประการแล้วก็ร่างโดยคณะบุคคลชุดเดียวกันแล้วทำไมวันนั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยหรือตัดสินว่าของพรรคประชาธิปัตย์ชอบด้วยรัฐธรรมนูญและทำไมมาวินิจฉัยของพรรคเพื่อไทยในวันนี้ว่าไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญครับศาลรัฐธรรมนูญต้องตอบนะฮะ ผมลงสู่รายละเอียดเลยนะครับก็คือว่า ไปพลิกดูรัฐธรรมนูญนะฮะขอสไลด์หนึ่งเลยนะครับมาตราหนึ่งหกเก้านะครับในกรณีที่เป็นเงินแผ่นดินเนี่ยมี กำหนดไว้ว่าต้องตราเป็นสี่พระราชบัญญัติก็คือรายจ่ายประจำผิดปีวิธีงบประมาณโอนเงินงบประมาณและว่าด้วยเงินคงคลัง ปรากฏว่าเนี่ยรัฐบาลของเรานี่นะครับทำตามหนึ่งหกเก้า แต่ว่าลงลึกไปกว่านั้นก็คือทำไปตามพระราชบัญญัติวิธีงบประมาณเพราะฉะนั้นพรบกู้เงินสองล้านล้านจึงชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหกเก้าประกอบด้วยพระราชบัญญัติวิธีงบประมาณมาตรายี่สิบสามและยี่สิบสี่ทุกประการครับไม่ได้ผิดเลย ดังนั้นเนี่ยต่อไปเลยนะครับเงินกู้แผ่นดินเนี่ยจึงเป็นไปได้สองอย่างครับก็คือว่าเป็นเงินกู้แผ่นดินที่จะเข้าคลังก็ได้หรือไม่เข้าคลังก็ได้แต่การว่าไม่เข้าคลังนี่ไม่ได้แปลว่าทำผิดกฎหมายนะไม่ใช่นะทำไปตามกฎหมายอีกฉบับหนึ่งเขาเรียกว่าพระราชบัญญัติวิธีงบประมาณแผ่นดิน นะครับข้อต่อมาสไลด์ต่อไปเลยนะครับดังนั้นร่างพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้นะฮะ สองล้านล้านในสมัยเพื่อไทยเนี่ย จึงเป็นกรณีที่ไม่ต้องนำเงินกู้ส่งคลังนะครับหรือส่งเป็นรายรายได้ของแผ่นดินเช่นเดียวกับในสมัยที่พรรคประชาธิปัตย์ทำเมื่อสักครู่นี้ท่านอ่านทันไหมฮะกลับไปสไลด์เมื่อสักครู่นี้สักเล็กน้อยนะครับ ก็คือว่าครั้งที่แล้วนี่นะครับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ย นะครับออกเป็นพระราชกำหนดแต่เขาออกเป็นพระราชบัญญัติด้วยเหมือนกันนะแต่พระราชกำหนดฉบับนี้เนี่ยเขาส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยและศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าไม่ไม่ได้ผิด ไม่ไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญนะครับก็คือในสมัยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยเขาตั้งชื่อของเขาเองว่า อนุญาตให้กระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อฟื้นฟูและเสริมสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจสองห้าห้าสองกู้เงินสี่แสนล้านนะครับซึ่งประชาธิปัตย์ถือว่าไม่ใช่เงินต้องส่งคลังไม่ใช่เงินแผ่นดินและเป็นไปตามกฎหมายอื่นก็คือวิธีการงบประมาณมาตรายี่สิบสามและยี่สิบสี่ของเราเหมือนกันทุกประการเลยเหมือนกันทุกประการนะฮะสไลด์ต่อไปเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยของเราเนี่ยในสมัยเพื่อไทยนี่นะครับ ถึงไม่ต้อง ส่งคลังนะครับแต่ก็ถูกบังคับด้วยพรบวิธีงบประมาณนะครับมาตรายี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับในวันที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยของพรรคประชาธิปัตย์ต่อไปเลยนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าตอนนั้นเขาออกเป็นพระราชกำหนดแล้วก็ทางฝ่ายค้านตอนนั้นรู้สึกจะเป็นพรรคเพื่อไทยเลยมั้งครับยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยว่ามันไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญเขาวินิจฉัยส่วนเดียวนะครับก็คือว่าไม่ขัดต่อเงื่อนไขที่กำหนดในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งแปดสี่วรรคหนึ่งวรรคสองคือเป็นเรื่องเพื่อประโยชน์ในอันที่รักษาความมั่นคงในทางเศรษฐกิจของประเทศเป็นกรณีฉุกเฉินจำเป็นเร่งด่วนไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้แล้วก็ แตะประเด็นว่าไม่ได้แตะประเด็นว่าขัดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหกเก้าหรือไม่แต่ ปกติเนี่ยพวกศาหรือศาลเนี่ยเวลาท่านอ่านข้อความแล้วท่านจะพิจารณาไปในตัวถ้ามันมีความผิดทางกฎหมายเนี่ยท่านต้องหยิบขึ้นมาวินิจฉัยเลยเพราะเขามีคำ ทางกฎหมายเขียนไว้ว่าถ้าความผิดปรากฏต่อผู้พิพากษาเนี่ยผู้พิพากษาชอบที่จะหยิบขึ้นมาวินิจฉัยว่ามันผิดหรือไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญในเมื่อ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดปัจจุบันเนี่ยวินิจฉัยว่าพรกกู้เงินสี่แสนล้านของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งทำทุกอย่างเหมือนกันทุกอย่างนี่นะฮะว่าชั่วชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะครับและทำไมชุดของพรรคเพื่อไทยคุณถึงวินิจฉัยว่าไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญขอให้พวกสาออกมาอธิบายนะครับ ตรงนี้ก็ผ่านมาเลยนะครับ ความเห็นของกฤษฎีกานะฮะ กฤษฎีกาชุดเดียวกันนี่แหละในสมัย อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเขาก็ร่างให้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะและพอมาสมัยของยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาก็ร่างให้ยิ่งลักษณ์นะครับ ความเห็นของกฤษฎีกาเรื่องเสร็จที่ แปดแปดแปดทับห้าสอง นะฮะพระราชกำหนดไทยเข้มแข็งของสมัยอภิสิทธิ์เนี่ยบัญญัติให้กระทรวงการคลังกู้เงินไม่ต้องส่งคลังเห็นไหมฮะเงินกู้นี่ไม่ต้องส่งคลังเสมอไปนะฮะเพราะเงินกู้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเงินแผ่นดินเสมอไปต้องเข้าใจให้ชัดๆนะฮะไม่งั้นเนี่ยเราไปโต้แย้งศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้เราไปโต้แย้งไอ้สุเทพเทือกสุบรรณไม่ได้เมื่อคืนเนี่ยมันใช้เวลาของมันเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโจมตี ร่างพระราชบัญญัติอนุญาตให้อนุมัติให้กระทรวงการคลังกู้สองล้านล้านหาว่าไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญแล้วมันก็ใส่ร้ายป้ายสีต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจให้ชัดเจนนะครับว่าในสมัยอภิสิทธิ์ก็ทำแบบเดียวกันทุกอย่างก็คือกู้โดยไม่ต้องส่งคลังไม่ใช่เป็นเงินแผ่นดินแต่กำกับโดยกฎหมายฉบับอื่นนะครับนี่กฤษฎีกาก็พูดแบบเดียวกันในสมัยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแล้วในสมัยยิ่งลักษณ์ก็พูดตรงกันนะครับว่าไม่ไม่ใช่เป็นเงินที่จะต้องส่งคลัง ดังนั้นจึงไม่เข้าข่ายของมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับผมเอาถ้อยคำในสมัยที่กฤษฎีกาพูดถึงอภิสิทธิ์นะฮะบัญญัติให้กระทรวงการคลังกู้โดยไม่ต้องส่งคลังตามกฎหมายไว้ด้วยวิธีงบประมาณและกฎหมายไว้ด้วยเงินคงคลังซึ่งไม่เป็นไปตามซึ่งไม่เป็นเงินแผ่นดินตามรัฐธรรมนูญหนึ่งหกเก้าดังนั้นการใช้จ่ายเงินตามแผนปฏิบัติการไทยเข้มแข็งห้าห้าจึงไม่ใช่การจ่ายเงินแผ่นดินตามในของหนึ่งหกเก้าของรัฐธรรมนูญแปลว่าในสมัยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะทั้งศาลรัฐธรรมนูญนะทั้งกฤษฎีกาเขายืนยันนะว่าไม่มีอะไรผิดรัฐธรรมนูญต่อไปเลยนะครับข้อความของพระราชกำหนดในสมัยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และในพระราชบัญญัติในสมัยของยิ่งลักษณ์เหมือนกันทุกตัวอักษรครับยกเว้นจุดมุ่งหมายของโครงการต่อไปเลยนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านนี่นะกับท่านผู้ชมในห้องส่งนี่นะ ตั้งใจสักนิดหนึ่งอ่านถ้อยคำนะครับนี่คือมาตราสี่ของอภิสิทธิ์แต่ของรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยอยู่ในมาตราหกนะครับมาตราสี่ของอภิสิทธิ์เขียนตรงกันทุกอย่างเลยแต่เพียงแต่เลขมาตราต่างกันและชื่อของโครงการต่างกันเท่านั้นเอง เงินที่ได้จากการกู้ตามมาตราสามให้นำไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์นี่สมัยอภิสิทธิ์นะฮะในการกู้โดยไม่ต้องส่งคลังเห็นไหมฮะให้ใช้จ่ายไปตามวัตถุประสงค์ในการกู้โดยไม่ต้องส่งคลังตามกฎหมายไว้ด้วยวิธีงบประมาณและกฎหมายไว้ด้วยเงินคงคลังเว้นแต่คณะรัฐมนตรีจะมีมติให้สมทบเป็นเงินคงคลัง กระทรวงการคลังอาจนำเงินที่ได้จากการกู้ไปให้กู้ต่อแก่หน่วยราชการหน่วยงานของรัฐหน่วยงานในกำกับดูแลของรัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจหรือสถาบันการเงินภาครัฐตามกฎหมายว่าด้วยการบริหารหนี้สาธารณะเพื่อใช้จ่ายหรือลงทุนเพื่อฟื้นฟูหรือเสริมสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจก็ได้ไอ้นี่คือชื่อโครงการในสมัยอภิสิทธิ์ก็คือไทยเข้มแข็ง แล้วท่านมาดูนะฮะมาเปรียบเทียบเลยนะครับในสมัยของท่านยิ่งลักษณ์นะครับ ตรงกันทุกตัวอักษรเลยฮะเพียงแต่เลขมาตราต่างกัน เงินที่ได้จากการกู้ตามมาตรา ของอภิสิทธิ์นี่มาตราสามของยิ่งลักษณ์มาตราห้าเพราะตัวนี้เป็นเลขมาตราหกตรงกันเลยเงินที่ได้จากการกู้ตามมาตราห้าให้นำไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ในการกู้โดยไม่ต้องนำส่งคลังตามกฎหมายว่าด้วยวิธีงบประมาณและกฎหมายว่าด้วยเงินคงคลังตรงกันทุกตัวอักษรเลยนะครับกระทรวงการคลังอาจนำเงินที่ได้จากการกู้ นะฮะ หรือไม่ให้กู้ ต่อ ไปไปให้กู้นะฮะไปให้กู้ต่อแก่หน่วยงานของรัฐเพื่อให้นำไปใช้จ่ายในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของประเทศก็ได้แต่ต้องเป็นการใช้จ่ายเพื่อดำเนินการตามยุทธศาสตร์และแผนงานที่กำหนดไว้ในบัญชีท้ายพระราชบัญญัตินี้เท่านั้นเห็นไหมฮะ มันต่างกันเฉพาะชื่อตัวโครงการเท่านั้นเองของสมัยอภิสิทธิ์ก็คือไทยเข้มแข็งของเราก็คือกู้เงินสองล้านล้านแล้วต้องกราบเรียนนะในสมัยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยทั้งหมดมีกระดาษแผ่นเดียวแต่ของท่านยิ่งลักษณ์มีกระดาษทั้งหมดนะฮะสองร้อยสามสิบเอ็ดแผ่นมีรายละเอียดของโครงการเกือบจะครบถ้วนทุกกระบวนความนะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะต่อไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสรุปที่ผมกราบเรียนให้ท่าน ทราบนะครับว่าสมัยอภิสิทธิ์เนี่ยใช้กระดาษแผ่นเดียวแต่ยิ่งลักษณ์ใช้สองร้อยสามสิบเอ็ดแผ่นแล้วก็ตั้งแต่สองสี่เจ็ดหกเป็นต้นมานะฮะมีการออกพระราชบัญญัติเงินกู้หรือพระราชกำหนดเงินกู้นี่นะฮะโดยไม่ต้องส่งคลังเนี่ยโดยไม่ถือว่าเป็นเงินแผ่นดินเนี่ยทั้งสิ้นเนี่ยสามสิบหกฉบับครับ ถ้าผิดมันต้องผิดทั้งสามสิบหกฉบับสิครับแต่ไม่มีใครแอะสักแอะหนึ่งเลยแปลว่ามันถูกต้องมาโดยตลอด นะครับเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับผลเสียที่เกิดขึ้น นะครับผลเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยต่อไปเลยนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญนี่ต้องรับผิดชอบนะต่อความเสียหายที่จะเกิดขึ้นประเทศไทยนะครับสิ่งที่สูญเสียแล้วไม่อาจจะกลับคืนมาได้เลยก็คือว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ได้ วางหลักการไม่ให้กู้เงินอีกต่อไปเลยนะครับก็คือว่าทุกอย่างเนี่ยจะต้องเป็นงบประมาณแผ่นดินทั้งสิ้นถ้าจะพัฒนาประเทศอย่างที่ผมเคยกราบเรียนเนี่ยสมมติเราอยากจะสร้างบ้านประมาณสองล้านเนี่ยความสามารถในการเก็บเงินได้ปีหนึ่งของเราเนี่ยประมาณห้าหมื่นนะเรารอไปสิครับรอไปสิครับพอไปครบยี่สิบปีเนี่ยนะหรือสี่สิบปีเนี่ยนะมันไม่ใช่สองล้านแล้วมันอาจจะกลายเป็นแปดล้านเราไม่มีโอกาสสร้างบ้านแล้ววิธีการสร้างบ้านคือเรากู้ทั้งก้อนเลยสองล้านสร้างไปเลยแล้วไปผ่อนกับแบงค์ถูกต้องไหมครับ แต่ว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอย่างนี้นะแปลว่าต่อไปนี้เนี่ยรัฐบาลไม่สามารถที่จะคิดสละตะในการพัฒนาประเทศได้อีกต่อไปจะต้องเจียดเงินจากงบประมาณแผ่นดินซึ่งผมได้กราบเรียนแล้วนะครับว่าการเจียดเงินจากงบประมาณแผ่นดินมาใช้เนี่ยไม่มีวันสำเร็จเลยครับอย่างที่ผมได้กราบเรียนเมื่อวานแล้วนะครับว่าถนนธนบุรีปากท่อเป็นยังไงไอ้นี่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ต่อไปเลยนะครับ แล้วศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยทำลายโอกาสของประเทศไทยก็คือการจ้างงานที่จ้างทันทีเนี่ยปีละห้าแสนตำแหน่งหมดไปเลยนะครับ และการเติบโตของ จี ดี พี เนี่ยถ้าหากว่าโครงการสองล้านล้านรุดหน้านะครับจะมีการเติบโตของ จี ดี พี ปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นต่อปีก็คือ หนึ่งจุดสาม แสนล้านบาทแต่ถ้าหากว่าคิดเป็นเงินสะสมรวมนะฮะเจ็ดปีเนี่ยนะฮะคุณจะได้เงินเนี่ย นะครับ คุณได้เงินเกือบสาม สามจุดหกล้านล้านเลยนะครับได้เงิน สามจุดหก ล้านล้านซึ่งสามารถคืนก้อน ต้นเงินกู้เนี่ยสองล้านล้านได้หมดในทันทีเลย ดังนั้นเนี่ย ตอนที่ศาลรัฐธรรมนูญถามชัชชาติเนี่ยแสดงว่าสติปัญญาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผมไม่รู้ว่าสูงหรือต่ำนะแต่ใจผม <laughs> คุณถามอย่างนี้ได้ยังไงคือถามชัชชาติว่าคุณอายุเท่าไหร่ แล้วคุณจะมีชีวิตอยู่ยาวนานพอที่จะจ่ายเงินกู้ได้หมดเหรอแสดงว่าศาลรัฐธรรมนูญนี่สายตาสั้นมากและสติปัญญานี่ต่ำทรามมากเหลือเกิน เพราะว่า จี ดี พี มันเพิ่มปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะแล้วถ้าคุณรวมเจ็ดปีเนี่ยมันเพิ่มทั้งหมด สามจุดหก ล้านล้านบาทนะแค่เจ็ดปีนี่ก็คือเงินต้นหมดแล้วครับ แล้วข้อต่อมานะครับ ต้นทุนการขนส่งนี่นะครับทางรถยนต์เนี่ยสูง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะทำให้สินค้าที่เราจะไปขายแข่งกับตลาดโลกเนี่ยแพงกว่าตลาดโลก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะตลาดโลกไม่มีใครประเทศไหนแล้วที่เขาใช้ยางรถยนต์เนี่ยใช้รถยนต์เนี่ยนะขนส่ง สินค้าและวัตถุดิบต่างๆส่วนใหญ่รู้สึกกว่า แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาใช้ รถไฟฮะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะแข่งขันกับโลกได้ นะครับแล้วก็ค่า ขนส่งเนี่ยปีหนึ่ง สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าโครงการสองล้านล้านสำเร็จเนี่ยจะสามารถลดค่าขนส่งได้ สองจุดหก แสนล้านซึ่งจะทำให้สินค้าไทยสามารถแข่งขันกับตลาดตลาดโลกได้อย่างสบายๆใช่หรือเปล่าศาลรัฐธรรมนูญคุณต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้นะ แล้วข้อต่อมาเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราใช้รถไฟเนี่ยนะฮะรถไฟเนี่ยเป็นเครื่องขนส่งคนและขนส่งสิ่งของต่างๆนะครับประหยัดเชื้อเพลิงฮะในวันนี้เชื้อเพลิงที่เขาเรียกว่าฟอสซิลเนี่ยทั้งน้ำมันทั้งแก๊สเนี่ยมันใกล้จะหมดจากโลกนะแต่ถ้าหากใช้รถไฟเนี่ยเขาใช้พลังแม่เหล็กไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องใช้ เชื้อเพลิงฟอสซิลนะฮะเพราะฉะนั้นแต่ละปีเนี่ยจะประหยัดงบประมาณให้กับประเทศเกือบสองแสนล้านบาทครับศาลรัฐธรรมนูญรู้เรื่องหรือเปล่าครับ คุณภาพชีวิตของคนจะดีขึ้นครับเพราะว่าเนี่ยคนสามารถที่จะเดินทางไปมาหาสู่กันค้าขายกันได้สบายทำธุรกิจได้สบายประกอบอาชีพกันได้สบายเช้ามาเย็นกลับโดยไม่จำเป็นต้องจุกอยู่ในตัวกรุงเทพมหานครนะ แล้วก็ลูกหลานเนี่ยก็สามารถมาเรียนหนังสือได้และจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยเช้าไปเย็นกลับก็ได้นะสมมติถ้าอยู่ไกลถึงเชียงใหม่เนี่ยสัปดาห์หนึ่งก็กลับไปพบผู้ปกครองก็ได้คุณภาพชีวิตเนี่ยมันไม่สามารถประเมินเป็นตัวเงินได้แต่ขณะนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้ทำลายคุณภาพชีวิตของคนไทยลงไปอย่างสิ้นเชิงแล้วครับ แล้วคนกทมนะฮะไม่ต้องใช้เวลาในวันนี้เขาเฉลี่ยนะสามชั่วโมงนะต้องอยู่บนรถเมล์ถ้าเรามีระบบขนส่งโดยรางรถไฟนี่นะครับเราจะประหยัดเวลาได้ไปประมาณสองชั่วโมงแล้วเอาเวลาสองชั่วโมงที่ประหยัดอยู่บนถนนเนี่ยไปใช้ในครอบครัวคุณภาพชีวิตในครอบครัวดีขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญคุณทำลายคุณภาพชีวิตของคนในกรุงเทพลงไปอย่าง อำมหิตที่สุดเลยนะครับ พวกนี้เนี่ยคำนวณด้วยเงินไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยสไลด์สุดท้ายนะครับความตั้งใจเนี่ยความตั้งใจที่จะทำให้ประเทศไทยนี่เป็นศูนย์กลางของการโทรคมนาคมขนส่งของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พินาศยับเยินเพราะว่ามันมีเขาเรียกว่า East West Corridor สองแนวนะครับที่ผมเคยกราบเรียนเนี่ยจากแม่สอดเนี่ยทะลุไปด่านหนังเลยนะฮะเว้เลยนะฮะและทางใต้เนี่ยจากทวายเนี่ยมากาญจนบุรีผ่านกรุงเทพมหานครแล้วทะลุไปตรงบริเวณระยองจันทบุรีตราดทะลุไป กรุงไส้ง่อนนะฮะ ปรากฏว่าพินาศวอดวายเลยนั่นแปลว่าศาลรัฐธรรมนูญคุณต้องการให้ประเทศไทยโบราณล้าสมัยไม่สามารถแข่งขันได้แม้แต่ประเทศลาวและประเทศพม่าใช่ไหมครับคุณต้องรับผิดชอบนะครับ ผมไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเลยครับขอบคุณครับ
ครับก็คงครบถ้วนในประเด็นการแถลงข่าวประจำวันในช่วงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรายการต่อไปก็พบกับรายการถลกหนังเทือกกันต่อไปนะครับวันนี้การแถลงข่าวจบลงเพียงเท่านี้วันพรุ่งนี้ติดตามการแถลงข่าวกันต่อครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ